ครับ สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการสร้าง Account ตัว Zoom นะครับ แล้วก็การลงตัวโปรแกรม Zoom ไว้ในเครื่อง พี ซี นะครับ เพื่อเอ่อในใช้ในการประชุมวิชาการ แล้วก็เอ่อใช้เพื่ออัดวิดีโอตัว Present นะครับ ของ อ่าสำหรับผู้ส่งบทความนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มาสร้างตัว Account กันก่อนนะครับ ก็คือ เปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าเว็บไซต์ zoom dot U S นะครับ ครับผม พอเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่ sign up is free นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ ตัวอีเมลที่เราจะลงทะเบียนนะครับ คือเป็นได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Gmail Yahoo Hotmail หรืออีเมลอะไรก็ได้ นะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Gmail เหมือนกับของผมนะครับ อันนี้ก็ verify นะครับ ใส่วันเกิดของเราเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ของผมเข้าไป นะครับ แล้วก็กด continue ครับ อ่า อันนี้ก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็กด sign up ครับ อ่า นี่ก็คือว่ามันจะเข้า คือเขาจะส่งตัวระบบนะครับ จะส่งอีเมล การ activate ไปให้ที่อีเมลของเราที่เรา sign up ไปนะครับ กรอกไป นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ อ่า แล้วนี่ครับ มาที่เมลเรา เราจะได้อีเมล เอ่อ ที่เรา อ่า ตัว ตัวอีเมลที่เราลงทะเบียนไปนะครับ จะได้เมล รับเมลของตัว Zoom นะครับ อ่า นี่ครับ Zoom please activate your account Zoom account นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็กด activate ครับ อันนี้ ถ้าเป็นอันนี้เรา ถ้าขึ้นแบบนี้เรากด no ไปนะครับ โอเค อ่า อันนี้ให้เขาจะให้เรากรอกนะครับ อ่า ชื่อนามสกุลแล้วก็ password สลับกันเข้านะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด continue ครับ อ่า อันนี้ skip this step นะครับ โอเค จะเห็น คือถ้าขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับ แล้วจะสังเกตดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็น ตัวอีเมลของเรานะครับ แล้วก็เป็นชื่อ เป็นนามสกุลของเรา แล้วก็เป็น license เป็นแบบ basic นะครับ เราสามารถมาดูที่ตัว เข้าของเราได้ตรงนี้ ครับ ลองกดดูตรงนี้ดูนะครับ โอเค ถ้าเรากดตรงนี้แล้วเราเข้ามาหน้านี้ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อเป็นนามสกุลของเรานะครับ แล้วก็ขึ้นมารูปหน้าตาแบบนี้ ก็คือเป็นเราสมัครตัว Zoom Account ได้สำเร็จแล้ว นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ โหลดตัวโปรแกรมลงตัว พี ซี ของเรา เพื่อเอาไว้ใช้ในการประชุม วิชาการ หรือไม่ก็เอาไว้สำหรับการอัดตัว Present ของเรานะครับ เพื่อส่ง นะครับ ก็ มาที่ตรงนี้ครับ Resource นะครับ แล้วก็มาที่ Download Zoom Client นะครับ แล้วก็มาที่เลือกตรงนี้นะครับ Zoom Client for Meetings นะครับ เรากดดาวน์โหลดนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลยครับปุ๊บ แล้วก็กด Run นะครับ อันนี้เขาอยากปรับไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นการลงโปรแกรม Zoom นะครับ อ่า ครับ ได้ตัวหน้าตาเราลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เป็นตัว Zoom Cloud Meetings นะครับ อ่า เราก็จะลอง sign in ดูนะครับสำหรับ Account ของเราก็กด sign in ตรงนี้ อ่า แล้วเราก็พิมพ์ Account ของเราไปที่เราลงทะเบียนไปนะครับ โอเค อันนี้คือเรา sign in เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาเข้ามา แล้วให้เราลองกดตรงนี้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อเรานะครับ แล้วก็เป็นนามสกุลของเรา แล้วก็จะเป็นอีเมลที่เรา ลงทะเบียนเอาไว้ นะครับ ก็สังเกตดูครับ ถ้าสามารถเข้า อ่า sign in เข้าอันนี้ได้ แล้วหน้าตาหน้าต่างเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัว การลงทะเบียน Account Zoom นะครับ แล้วก็การ เข้าตัวโปรแกรม Zoom เพื่อ เอาไว้ใช้อัดตัว Present นะครับ กับเข้าร่วมประชุมนะครับ ก็ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ จะ มาสอนวิธีการอัดตัว Present นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็น วิธีการเข้าร่วมประชุมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ